สวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องในรายการที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเรานะครับ นั่นคือเหรียญพระอุปคุตนะครับ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับ งดงามขนาดไหนไปชมในกล่องเดิมๆนี้ได้เลยนะครับ อ่าผมเปิดกล่องให้ชมด้านในนะครับ แค่เห็นเหรียญ เอฟ ซี ก็คงจะรู้ว่าสวยขนาดไหนแล้วนะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญองค์อุปคุตขึ้นมานะครับ เหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะทองแดงที่สวยมากๆนะครับ อ่าซึ่งด้านหน้าประทับองค์พระอุปคุตนั่งบนฐานบัวเต็มองค์นะครับ มีองค์พญานาคอยู่สององค์นะครับ ทั้งสองด้านเลย และด้านล่างจารึกข้อความพระอุปคุตนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นลายไทยม้วนนะครับ ทั้งสองด้านเข้าหากันนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ มียันปรากฏอยู่ในวงกลมนะครับ ชัดเจนแล้วก็มีตราสัญลักษณ์สำคัญสองตรา แล้วก็จารึกข้อความพระอุปคุตนะครับงดงาม